อะหยัง ขอผ่อได้เหรอ
มานี่สิ
ลำดับต่อจากนี้ไป คือขั้นตอนของการโหวตครับ
ผู้ที่จะได้รับรางวัลได้แก่ น้องตองตึงค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
เคน เคน นายดูนี่ดิ คนนี้มันโกงอ่ะ
คนไหน
คนนี้แหละ
คนนี้นะ
ใช่
ตองตึง
ใช่
มันโกงเหรอ
ใช่ นี่เธอ
โกง นี่มันโกง โกง โกง
อะหยังแหมละเจ้า
บ่ได้เป๋นหยัง กึ๊ดอย่างน้อย
โอ๊ย เมาก็เหม่ออยู่หั้นนะ แม่คิงจะไปแบกกระสอบข้าวบ่ใจ้กะ กำเดียวจะบ่ตันเนาะ
โอ๊ย เออ เออ ลืมป่ะเฮ้ย ไป ไป เข้าใจ๋ เข้าใจ๋